สวัสดีครับก็พบกันเช่นเคยนะครับกับโปรแกรมวิเคราะห์บอลนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ 10 เดือนมีนาคมนะครับวันนี้นะครับจะมาวิเคราะห์บอลในคู่ของเซาแธมป์ตันนะครับพบกับนิวคาสเซิลนะครับผมในพรีเมียร์ลีกนะครับผมเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย เดี๋ยวเรามาดูสถิติ 5 นัดหลังสุดกันก่อนเลยนะครับก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมมาดูฝั่งของเซาแธมป์ตันนะครับผมทำได้3 4 5 6 7 8 ทำได้ 8 ประตูนะครับใน 5 นัดหลังสุดนะครับผม เซาแธมป์ตัน 8 ประตูนะครับส่วนนิวคาสเซิลนะครับทำได้ 2 3 4 5 6 7 8 9 ทำได้ 9 ประตูนะครับใน 5 นัดหลังสุดนะครับผม 9 ประตูนะครับโอเคขั้นตอนต่อไปนะครับอันดับกับคะแนน มาดูที่อันดับกับคะแนนนะครับเซาแธมป์ตันนะครับอยู่อันดับ 9 นะครับคะแนน 35 นะครับผม อันดับ 9 คะแนน 35 นะครับ ส่วนนิวคาสเซิลนะครับผมอันดับ 14 นะครับผมแล้วก็คะแนน 28 นะครับอันดับ 14 คะแนน 28 นะครับผม อันดับ 14 คะแนน 28 นะครับโอเคเรียบร้อยนะครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นราคาเดี๋ยวเราไปดูราคากัน สำหรับราคาวันนี้นะครับก็เป็นทางของเซาแธมป์ตันนะครับเจ้าบ้านเปิดออกมาต่อที่ 0.5 นะครับผมครึ่งลูกนะครับแล้วก็ราคาสูงต่ำนะครับที่ 2 ลูกครึ่งนะครับผมโอเคนะครับ ก็เป็นทางของเจ้าบ้านนะครับต่อ 0.5 นะครับสูงต่ำ2 ลูกครึ่งครับผมกดวิเคราะห์เลย สำหรับผลการคำนวณคู่เซาแธมป์ตันพบกับนิวคาสเซิลนะครับก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับโปรแกรมคำนวณออกมานะครับจะมีโอกาสสกอร์สูงอยู่ที่ 69% นะครับโปรแกรมก็แนะนำให้เล่นแค่สูงแรกก็พอนะครับส่วนโอกาสชนะนะครับก็เป็นทางของเซาแธมป์ตันนะครับที่โปรแกรมให้มามีอยู่ 40% นะครับส่วนทีมเยือนนะครับนิวคาสเซิลมีอยู่ 37% นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้โปรแกรมก็คำนวณออกมาประมาณนี้นะครับผมถ้าชอบตามโปรแกรมก็ตามไปได้นะครับผมเล่นสูงแรกนะครับผมแล้วก็เต็งไปที่เซาแธมป์ตันเน้นๆนะครับผมต่อครึ่งลูกผมว่าเซาแธมป์ตันเอาชนะในบ้านได้แน่นอนนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ตามกันมาได้นะครับใครที่สนใจโปรแกรมนะครับอยากได้โปรแกรมหรือว่าอยากได้ทีเด็ดประจำทุกวันฟรีนะครับผมก็ทักเข้ามาที่ลิงก์ด้านล่างหรือว่าจะลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับผมทักเข้ามาขอรับได้ฟรีนะครับผมโอเคมาติดต่อขอรายละเอียดได้นะครับสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ